นี่เฮีย ผมถามอะไรหน่อย พี่อ๊อดมนต์ดำเพื่อนเฮียเนี่ย เขาเป็นคนที่ไหนเหรอเฮีย แมวหน้าเจ้าหนู ไม่ใช่เรื่องของเด็ก เอ็งจะอยากรู้ไปทำไม คนที่ไหนก็คนเหมือนกัน ไม่ใช่อย่างนั้นครับเฮีย ผมหมายถึงบ้านพี่อ๊อดเขาอยู่ที่ไหนเหรอผมแค่สงสัย เอ็งมีอะไรคาใจกับอ๊อดมนต์ดำหรือเปล่า อย่าบอกนะเอ็งให้พระอ๊อดมนต์ดำไปขายแล้วยังไม่ได้ตังค์นะฮะ ไม่ครับเฮีย เรื่องนั้นผมรู้อยู่ ผมแค่สงสัยวันนั้นผมได้เตารีดปู่ทวดมา พี่อ๊อดเขาก็ขอบอกว่าขอเถอะพระบ้านเขาเองเขาเป็นคนใต้นะครับเพราะเมื่อเดือนก่อนผมได้พาพ่อปานมาพี่อ๊อดก็บอกว่าพระบ้านเขาเลยเขาคนอยุธยาบ้านนี่อยู่ติดวัดเลยผมก็เลยแบ่งให้พี่อ๊อดเขาไปราคาทุน เอ็งทำถูกแล้วเจ้าหนูวงการนี้ต้องแบ่งทางกัน นกต้องมีขนคนต้องมีพวก เอ็งจำไว้ทุกคนมีพระในดวงใจกันทั้งนั้นแหละ แต่เมื่อ2 อาทิตย์ก่อนผมได้เหรียญพ่อสุดวัดกาหลงมาพี่อ๊อดเขาก็บอกว่าพระบ้านเขาอีกแล้วนะสิ เขาบอกเขาคนแม่กลองแถมยังเป็นหลานตี๋ใหญ่อีกต่างหาก เอ้ย เจ้าอ๊อดมันมีเมียหลายคน อาจจะเคยอยู่มาหลายที่ ก็ได้ประสบการณ์สูง ผมก็คิดอย่างนั้นนะเฮียแต่ไม่กี่วันก่อนผมได้เสือพ่อปานมา พี่เขาก็ขออีกแล้ว บอกพระบ้านเขาเลยบางบ่อเรียนอยู่ที่นั่นหลายปี และล่าสุดวันนี้เลยเฮียตอนเช้าผมได้กิ่งโสธรมาเขาก็ยังบอกว่าบ้านเขาอยู่แปดริ้วอีกแล้วนะสิเฮียบ้านนี่อยู่หลังวัดเลย อย่าคิดมากเจ้าหนูไม่เห็นจะแปลกอ๊อดมนต์ดำกว้างขวางเคยอยู่มาทุกจังหวัดแหละถ้าเอ็งเล่นไปนานๆเอ็งจะเป็นคนทุกที่แบบนี้แหละ แล้ววันหนึ่งประสบการณ์จะบอกเจ้าเองเจ้าหนู